ซึ่งตอนนี้ เราจะขโมย
นี่หรอ
รอคนไปกันระวังระวังพนักงานนะ ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีฮะ boomzodat นะฮะ วันนี้จะมา One Day with me ในช่องของ boomzodat เลย เป็นคลิปแรกใน YouTube นะฮะ ก็ จริงๆ พอจะมีคอนเทนต์อยู่บ้างแหละ แต่ว่าโควิดอ่ะมันทำอะไรไม่ได้มากอ่ะ ร้านอาหารก็นั่งกินไม่ได้อะไรเงี้ย ห้างก็เอาจริงๆก็น่ากลัวนะ มันก็น่ากลัวทุกที่แหละ แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะให้น้องเฟิร์นนะฮะผู้จัดการส่วนตัวมาเป็นตากล้องให้นะฮะ จ้า สวัสดีจ้า มานี่นะฮะน้องเฟิร์น วันนี้มาทำอะไรฮะ
มาเป็นตากล้องให้พี่บุ๋ม
เยโด
อ่ะแล้ววันนี้พี่จะทำอะไรบ้าง
ทำอะไรดีวะไอ้เหี้ยฝนตกแล้วอะ ทำงานเที่ยงตื่น 11:55 แต่เรามาดูกันนะฮะว่า 1 วันกับการที่ไม่มีงานทำเนี่ย ผม <laughs> จะทำอะไรบ้าง เราจะมาดู ระเบียงกันนะฮะ เชี่ยฝนตกแล้ว เมื่อกี้ยังแดดจ้าเลยเชี่ยเลย พอดีเมื่อคืน ทอดไข่เอาไว้ ช่วงก่อนผมจะอาบน้ำก็ขอเล่นเกมซะหน่อยแล้วกัน ผมชอบเล่นพวกแบบว่าเพย์หนึ่งอะไรพวกนี้ฮะ จะเป็น เกมที่ค่อนข้างที่จะ เก่าๆนิดนึง เพราะว่ามันได้กลิ่นอายของ ความเป็นเด็ก Final Fantasy อะไรอย่างเงี้ย พวก Dragon Ball Yuki Final Chocobo Racing อะไรต่างๆ เกม Crash อะไรพวกเนี้ยฮะ เอามาเล่นในตอนแบบเบื่อๆจริงๆไงอย่างแบบเนี้ย Rockman X4 อะไรอย่างเงี้ย Marvel vs Capcom นะฮะ ตัวนี้เป็นเกมเก่ามาก เก่าจริงอะ Rockman เจอ Spider-Man
สมัยเพย์หนึ่งมีมาเวลด้วยเหรอพี่
เฮ้ย Marvel มันเก่ามากเลยนะ
เหรอ
มันแก่มากเลยนะ Marvel อะ เอาจริงๆ นี่คือรื้อฟื้นเลยนะ เล่นไม่เป็นนะเนี่ย แต่นะเล่นไงวะ เออ มันอันนี้ไง โอเค เฮ้ยเฮ้ยมันใช้ยังไงอ่ะ มันใช้ไงทำไมมันฟิตอ่ะ นี่ เกมบอย ที่เป็น Nintendo ตัวฉบับแรกเลย อันนี้ก็จะมี Rockman อีกนะฮะ ใครทันบ้างตัวนี้ เป็นตัวที่เก่ามากนะฮะ สอยมาจากญี่ปุ่นที่อีกอากิฮาบาระแล้วว่าหลังจะมาเปิดกุให้ดูนะฮะ ว่าในห้องมีอะไรบ้าง ตรงนี้จะเป็น โซนเสื้อผ้า
โอ้โห
เสื้อจัสตินบีเบอร์ที่ไม่ได้เอามาไว้ใส่เพราะว่า มันซ้ำกับส่วนที่มีแล้วก็คือตัวนี้จะเป็นโซนสะสมนะฮะส่วนเซตนี้จะเป็น จัสตินบีเบอร์แขนสั้น นะฮะ แกงล่างนี่จะเป็นเสื้อแขนยาวก็อันนี้โดยรวมจะเป็นพวก Adidas Gucci อะไรพวกนี้ฮะเหมือนกัน เวทมองเอาไว้วันหลังเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูกันนะฮะฝั่งนี้จะเป็น กางเกง ต่างๆแล้วก็ พวกเสื้อBlue House ของ Justin Bieber นะฮะจริงๆก็ไม่ค่อยชอบ Justin เท่าไหร่ไปดูหัวเตียง จริงๆไม่ค่อยชอบนะฮะ Justin Bieber เนี่ย อ่ะ
ไม่ชอบเลย
ไม่ชอบเลย แล้วก็โซนพวกนี้จะเป็นอันนี้จะเป็นเสื้อกุชชี่นะฮะซึ่งไม่เกี่ยวกัน อันนี้เป็นกุชชี่คือที่แขวนมันไม่พอนี่ก็เป็นกุชชี่ ตัวนี้แชมเปี้ยนซึ่งจริงๆอ่ะมันไม่เกี่ยวกับสองราวนี้เลยเพราะว่าสองราวนี้มันเป็น Justin Bieber ล้วนๆเนี่ยอันนี้จะเป็น Justin Bieber ที่ ทำที่ประเทศเกาหลี ใต้นะฮะตอนไปทัวร์เกาหลีใต้ ราวซ้ายเนี่ยจะเป็นราวเกี่ยวกับพวก เสื้อทัวร์ที่ X กับแชมเปี้ยน เนี่ย Justin Bieber X กับแชมเปี้ยนนะฮะหน้าลายหน้าหลัง
อืมแต่ว่าไม่ค่อยชอบจัสตินเท่าไหร่
นี่ตัวนี้ ของแชมเปี้ยน ไม่ค่อยชอบจัสตินราวนี้จะเป็น Justin Bieber X กับแชมเปี้ยนนะฮะส่วนราวนี้จะเป็น Justin Bieber โซนที่H&M กับพวกผ้า Gildan ตัวนี้ก็ H&M นะฮะ Justin Bieber น่าจะเป็น Stadium Tour ของปี 2017 ตัวนี้จะเป็นของ H&M เหมือนกัน แล้วก็ตัวนี้ก็ของ Gildan นะฮะ Stadium Tour อันนี้จะเป็นตัวปี 2017 ขอเวลาอาบน้ำแป๊บหนึ่งนะฮะ เสร็จแล้วฮะอาจจะไป ไปไหนดีอยากไปไหน
<laughs> พี่เอาไปไหน
เดี๋ยวพาไปเลี้ยงวันเกิด ไป อีเกียไหม
อืมซื้อของเข้าร้าน
ไปไหมอ่ะโอเคเดี๋ยวไปอีเกียกัน แต่ว่าเดี๋ยวก่อนจะไปอีเกียเนี่ยเดี๋ยวไปดูก่อนว่าจริงๆแล้วอ่ะ ถ้ามีงานทำอ่ะจะไปทำอะไร ผมจะเป่าผมแค่นี้แหละฮะเพราะว่าจะปล่อยให้ข้างบนมันแห้งเองคือไปดัดมาแล้วพอเราปล่อยให้ผมมันแห้งเองอ่ะมันจะขยิบตัวกันเหมือนใส่แว็กแบบเบาๆเลยเดี๋ยวขอเวลาเลือกเสื้อผ้าชั่วโมงหนึ่งนะฮะอันนี้ใส่กางเกงตัวโปรดเลยนะฮะสีฟ้าแล้วกัน ตัวนี้แหละ ถ้าไปแบบเซเลบอะต้องไม่มีกระเป๋า
อืมตัวปิว
ใช่ปะ เดี๋ยวมาดูพ็อปกันว่าวันนี้เราจะ เอาอะไรไปบ้างนะฮะอย่างแรกเลยที่ห้ามลืม คือ แมส แล้วที่มันเป็นทรงนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะบอกทริคให้ เราไม่ต้องมานั่งม้วนเมินอะไรนะฮะสมมติอันนี้ด้านหน้าใช่ไหม เรามาอย่างนี้ เอาลงมาอย่างนี้ชึบ เสร็จปุ๊บเราแม็ก ด้านนี้เหมือนกันนะ อ่ะ มันก็จะออกมาเป็นในรูปแบบนี้นะฮะ แต่อันเนี้ยมันของเมื่อวาน ซึ่งก็ปลดระวางมันไปได้ละ แล้วเราก็มาใช้อันนี้แทน เสร็จปุ๊บ มันจะออกมาเป็นในรูปแบบนี้ และเราก็ ชึบมันก็จะครอบคลุมปิดทั้งหน้านะฮะมันจะไม่มีอากาศเข้าคือมันก็มีแหละแต่หมายถึงว่ามันก็จะแบบว่าดูครอบคลุมนิดนึงแต่ว่าเราก็จะต้อง
อื ม อืม
ดูดีๆว่า แม็กเนี่ยมันอยู่ฝั่งไหนเพราะถ้าเราใส่ด้านนี้ตรงหัวแม็กอย่างเงี้ยอันเนี้ยถ้ามันไปอยู่ฝั่งนี้มันก็จะขูดหน้าเพราะฉะนั้นเราต้องเอาฝั่งเรียบๆอะอยู่ด้านใน
อื
แล้วเราก็ใส่เข้ามา
ม
ชึบอย่างงี้ ไอ้ตรงปลายแม็กมันก็จะไม่ขูดหน้าเราเห็นปะ ทีนี้ถ้ามันหลวมเกินเราก็พับแค่นี้ชึบ จบซึ่งเงินที่ผมชอบนี่จะเป็นโคมฮานนะฮะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแหวนกุชชี่ชึบชึบของเส้นอันนี้เนี่ยนาฬิกากุชชี่ ชึบประมาณนี้ฮะแต่ว่า เราจะไม่ใส่ ฮะเพราะว่าวันนี้ขี้เกียจ day off มากแบบขอ shutdown ตัวเองหน่อยช่วงนี้นอนไม่ค่อยพอนะขอทำตัวสบายๆหน่อยแล้วกัน อ่ะโอเคฮะเดี๋ยวเราจะไป อีเกียกันก่อนเราจะไปอีเกียบางนากันเนี่ยเดี๋ยวขอไปรับแม่ก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวเจอกันที่รถ โอเคฮะไปดูที่ร้านกัน จริงๆจะต้องเปิดร้านแต่ว่า โควิดนะก็เลยโดนปิดร้านไปหมดเลย จะมี4เตียง5เตียงนะฮะแล้วก็จะมีอันนี้เตียงผม มีเครื่องลบรอยสัก แล้วก็จะมีมุมแปะแบบและถ่ายรูปซึ่งถ้าเป็นปกติเนี่ยลูกค้าก็จะนั่งกันแบบเบียดเบียดกันหน่อยแต่ว่าตั้งแต่เขาล็อกดาวน์แล้วก็เปลี่ยนเป็น new normal เนี่ยจะ ลำบากนิดนึงเพราะว่าก็เข้าร้านได้ทีละคนนะฮะ โอเคเฟิร์นอันนี้แม่กับพ่อพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
เอาหมอนัดกี่โมงแม่
ในประมาณ5 โมงอ่ะ
5 โมงนี่มันก็4:30ละเดี๋ยวพาแม่ไปส่งโรงพยาบาลก่อนแม่ผ่าหัวเข่ามาวันนี้หมอ เมื่อกี้ที่บูมบอกว่า บูมเสียความรู้สึกอะที่บอกว่ามารอนานอะผมก็มานั่งคิดดูว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยบูมทำแม่เสียความรู้สึกตั้งกี่รอบแล้ว ก็เลยรู้สึกผิดก็เลยจะขอโทษนะครับ โอเคเปล่า จะบอกว่าคิดมากนะไม่ใช่ว่าที่พูดไปไม่คิดอะไร แค่นี้แหละไม่มีอะไร คืออาบน้ำไม่ได้ใช่ไหม
ก็อาบน้ำได้อาบน้ำก็ต้องหาอะไรซีลเอาไว้
ใครอาบให้อ่ะพ่ออาบให้เหรอ
ก็
ฮะพ่ออาบให้ พี่โทษนะครับมาส่งคนไข้แป๊บเดียวครับแต่วนออกเลย ครับแลกบัตร อ๋อไม่ต้องเนาะโอเคขอบคุณครับ จริงๆปกติแล้วถ้าพูดอะไรรู้สึกว่ามันไม่เหมาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ปกติพี่ก็ขอโทษแม่อยู่แล้วนะคือขอโทษเลยอ่ะเขาจะได้ไม่ต้องเก็บไปคิดมากอ่ะเพราะไอ้ตัวเราเองเรายังคิดเลยอ่ะ แล้วคนฟังอ่ะ ถึงแม้เขาจะชินแล้วก็เหอะมันนะ มันสะท้อนให้เห็นตัวเองว่าแบบ แค่นี้เราหงุดหงิดใส่เขาวะเราแค่แบบมารอเขาแบบไปส่งโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เราถึงอีเกียแล้วฮะ เขาคงงงว่าไอ้ เหี้ยหน้าหล่อนี่ใครวะอันนี้คืออย่างแรกนะฮะแล้วมันเป็นไฟแบบสปอตไลท์ที่แบบเปิดปิดได้อะเฮ้ยคือแบบแม่ง cool มากทอ lighting อ๋ออยู่ที่โซนไฟโอเค จบหนึ่ง
ตอนนี้กำลังมองหาอะไรอยู่อะคะพี่หมู
กำลังมองหาใครสักคนหนึ่ง
<laughs> ไม่ใช่
ตัวนี้
อ๋ออยากได้แบบนี้
ซึ่ง มันราคา 450 บาท ไอแผ่นส้นตีนเนี่ยนะ แล้วก็ เราก็ต้องซื้อ พ็อปแยกว่าเราแบบเราจะเหน็บอะไรไหมหรือเราจะวางปากกาหรือเราจะอะไรอย่างเงี้ย ไม่เหมาะไม่เอา
ไม่ผ่านไม่ผ่าน
ไม่ผ่านตอนนี้ไม่ผ่านโปร คือ นีมาเน่ นีโมโนคืออ่านว่าอะไรวะ
มันอ่านว่าอะไร
นีโมเน นีโมนาเนห่วยแล้วเนี่ยเหี้ยตัวนี้คือไฟ LED ฮะ เนี่ยตัวเนี้ย แต่เราไม่ได้ซื้อแบบนี้มันเป็นไฟสปอตไลท์มันไม่ใช่ดาวไลท์นะ ดาวไลท์จะเป็นอย่างนี้เนี่ยนั่นเนี่ยดาวไลท์ มันจะเป็น
อืม
LED ตัวนี้เป็นสปอตไลท์ซึ่งสปอตไลท์อ่ะส่วนมากแล้วอ่ะเขาจะไปใช้กันในโรงแรมพวก4ดาว5ดาวอะไรพวกนี้ครับ แล้วไฟสปอตไลท์มันจะช่วยเรื่องความหรูหรา แต่ถามว่ามันสว่างไหมมันไม่ได้สว่างนะ มันแค่ช่วยให้ดูความหรูหราเฉยถ้าจะเอาสว่างมันจะต้องเป็นดาวไลท์ที่แบบว่าตามคอนโดอ่ะ แบบนั้นนะสว่างแต่แบบ มันคือดูแบบ มีเกรดมีอะไรอย่างแต่ว่ามันไม่ได้ดูหรูหราเท่าสปอตไลท์พวกนี้ และสปอตไลท์เนี่ยคือมันจี้ตรงจุดไงแล้วมันดูหรูอ่ะและตัวนี้มันดีอย่างมัน
อืม
dimmer ได้ซึ่งตอนนี้ เราจะขโมยรอคนไปกันระวังพนักงาน
ไม่นี่คือสีส้ม
7เมื่อกี้ล้อเล่นนะฮะไม่ได้ขโมยนะฮะ
นั้น <laughs> ซื้อจริงซื้อเยอะด้วย
ซื้อจริงฮะซื้อจริงซื้อเยอะด้วยฮะ อันหนึ่งประมาณ900ไอ้เหี้ยแพงมาก สแกนจ่ายได้ไหมครับ โอเคฮะจบไปนะฮะสำหรับ One Day with Me กับ boomzodat นะฮะใครอยากเห็นคอนเทนต์ทำอะไรทิ้งไว้ข้างล่างคอมเมนต์ได้เลยฝากกด Subscribe ไลค์แชร์ด้วยนะฮะฝากติดตาม IG ด้วยเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ข้างล่างโอเคฮะแล้วเจอกันคลิปหน้าฮะไปแล้วบ๊ายบาย